Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If all
ครับสวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ พบกันคือเก่าครับผม ยินดีต้อนรับเด้อเข้าสู่ช่องอ้น Channel ครับผม วิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ คือเก่าละมื้อนี้ แต่ว่าสวยกว่าเก่าพี่น้องสาย เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแล้วเบิดทุกอย่างแล้วล่ะ ก็เลยว่าเก็บภาพฝากพี่น้องกันน่าสนุก เพื่อพี่น้องอยากเบิ่งครับ ไก่ตีเฮา นี่บักเท่าครับนี่บักไล่ ผู้ เอฟ ซี ผู้ใดสงสัยหยังก็เม่นมาถามเลยครับเด้อ สำหรับผู้ถามราคงราคาก็บอกไปแล้วละไม่เม่นนะพี่น้องเอ้ย บักเขียวบักส่งกดเฮา บักแดงกดเฮา นั่นบักเขียวนั่น บอกไปเบิดแล้วครับราคงราคา ถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาหาได้ครับเบอร์โทรก็บอกไปแล้วละ เบิ่งพี่น้องสุภาพอัปเดตบ้านมานี่ไปเบิ่งบ้านเฮานำ ว่านนี่ก็สั่งปูนมาอีกครับ ว่านนี่ ปูนฉาบบ่พอนะพี่น้อง อันครับ สั่งเข้ามาไปอีก ข้างนอกก็จะได้ซ้ำนี่ครับฉาบ ทางนั้นยัง ครับทางนั้นยัง ก็ทางในนั่นแล้วบ่แล้วละฉาบทางในแล้วบ่แล้ว บ่ต้องเข้าไปดอกพี่น้องเอ้ย จังเข้าไปเบิ่งทีเดียวพุ่นนะครับ แต่จังซี่แหละพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม ว่านี่ก็ลิ้นมาฝนก็ได้ว่าแต่สิตกแห้ง เอาปูนมาไว้เกือบบ่ทัน ลิ้นห่ำ นี่ก็สิได้แก้ไขบ่นี้ไหมนะครับนี่ ฝนตกมาแล้วน้ำมันลงหางนี้มันลงนี่ หลังคามันไหลลงนี่มันก็พังออกสุดออกคือเก่า เดี๋ยวสิได้แก้ใหม่เลยครับ ก็สิได้ลาดไปพุ่นละยาวออกด้วยล่ะ คิดว่าสนุกว่า นี่สร้างมันทาสีเหล็กไว้เพิ่นสิเฮ็ดให้เป็นแถวช่องระบายอากาศคือคิดว่า สำหรับ เอฟ ซี ผู้เม่นก็ว่าอั่น <laughs> ว่าอั่นต้มต้มเพิ่นว่านั่น <laughs> ต้มต้มนะไก่ตีไก่ตีก็บ่ได้ต้มแล้วพี่น้องเอ้ย ไก่ต้มเฮาก็มีหลายครับ <laughs> ใบมอนใบหยังเฮาก็มี ต้มใส่ใบมอนที่ใส่ข่าใส่หยังที่ <laughs> ก็มีเบิดครับอยู่นี่ ไก่กินไก่ตีก็มีครับ ไก่กินนี่คือไก่เฮ็ดอาหารเฮ็ดหยังจังซี่นะครับ กระรุ่นน้อยๆแน่ๆใหญ่ขึ้นมาเนี่ยพี่น้อง ไก่ตีโอ้ไก่ตีเฮาก็ บ่ได้ต้มบ่ได้หยังแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เอาไว้แต่ซ้อมแล้วก็ไว้แต่คัด ไว้แต่แบ่งให้พี่น้องกันนะ ส่วนไก่ต้มเฮาก็บ่อึด ก็จังซี่แหละพี่น้องมีหยังกินก็กินไป ปลูกหยังไว้กินได้ก็กินไปเห็นนะครับ เออหมู่บ้านนี่ตัดบักกล้วยหอมแล้วครับพี่น้อง ตัดต้นที่ว่านใหญ่นะครับ เบิ่งผ้าหยังไปเบิ่ง ตัดลงไปบ่มเหรอครับ บ่ได้เก็บภาพไอ้เครือที่มัน บ่มให้พี่น้องเบิ่งไหม ให้มันสุกก่อนพี่น้องคันบ่ลืม นี่ต้นนี้ก็ออกอีกแล้วครับพี่น้องกล้วยหอมนี่ต้นนี้ ออกมาตลอด นี่นะพี่น้องคือว่าต้นอยู่นี่นะครับต้นอยู่นี่นะ ตัดลงนะครับผม ฉาบแล้วเบิดครับทั้งในแต่ว่ายังทั้งข้างทั้งหลังนี่ครับ ยังหลายขั้นตอนอยู่หรอกคิดว่า เออกับมันจับไก่น้อยในกรงมันลงไปโลกแล้วครับ ลงไปโลกไก่พวกไก่ผู้บ่าวนะ ให้พวกผู้บ่าวมันนอนในโลกโลกนี้ครับโลกก็โลกเก่า เบิ่งถ้าอย่างเบิ่งเดี๋ยวสิบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวก็บ่ฮู้อยู่ เพื่อมีคนอยากฮู้อยากเห็นนะครับ นี่นะครับ ไก่น้อยจุกกงนี่นะ เอาไปกงหุ่น ก็เหลือแต่ไก่ที่ว่าอยู่กับแม่นี่จับแม่ไว้ขังไว้หุ่นครับ แยกออกจากแม่น หุ่นแม่นขังอยู่หุ่น นี่น่าสิให้ไก่พวกผู้บ่าวในนั่นน่ะ มานอนโลกนี้ครับ กับโลกเก่านะ พวกนี้นะโลกโลกเก่าแน่โลกนี้แน่ ส่วนตัวนี้ก็ โว้ย เอาน้ำให้กินก็เทถึงเบิดแต่ไก่ก็ได้ ตักน้ำมันเบิดมันก็เทความลง บ่ได้ตักแล้วบัดนี้ ตัวนั้นนั่นขังไว้บ่มีน้ำทีแรกมันก็เลยยกมาให้กินซะเบิดคู่นั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็คือสิบ่ความตัวมันหลายอยู่นะ มันออกเช้าพี่น้องเพราะหยังเพราะว่ามีปองออกครับ เห็นบ่ ผมก็เลยเอากระเบื้องเดี๋ยวกระเบื้องเศษอยู่หั่นเดียว มาปิดช่องน้ำไว้นั่นเห็นบ่ครับ มันก็เหลือหน่อยหนึ่ง สิได้จับเขาโลกไว้นั่นนี่พวกนี้ ว่าสั่นไก่ใหญ่ตีเบิดตีมันตายเบิด ก็จะให้ไก่พวกนี้ละ พวกมูนี่นี่ นอนโลกนี่แน่ แต่ว่าโลกนั่นแน่ครับนั่น เอาไก่น้อยพวกนั้นโลกนี้เพราะว่ามันแออัดนะอยู่ในกรงนั่นครับ เอาปล่อยลงนี่ให้มันแล่นเล่นอยู่นี่แหละ ในกรงมันตีกันตายไปแล้วสองตัว พอมัน ก็ได้ได้ย้ายลงมานี่แหละครับ แดดได้พี่น้องมื้อนี้ แดด มันสวยบ่จักคือมันสายแล้วบ่จัก แต่ว่าแดดนะครับ เบิ่ง ฟ้าโล่งเลย บ่มีเมฆเลยพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วคือฝนคิดว่า นี่ มีแต่ไก่บักพม่าก็รุ่นใหญ่ๆขึ้นมาใหม่ครับรุ่นผู้บ่าวนี่ ผู้บ่าวกำลังเกิดขึ้น กำลังสิพอคัด ถ่ายอีกหน่อยบักดาเอ้ย นี่แหละครับพี่น้องไก่พวกต้มพวกหยังก็มีหลาย เอา เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นแซวมาบ่จักคือ ไก่พม่านี่มี เชิงลำซิ่งบ่ครับเพิ่นว่า ก็เลยว่าโอ้ย มันก็บ่มีคือคนแล้วลำซิ่งเนาะ มันหยอกเล่นก็บ่จักคือ ก็ถือโอกาสได้ตอบได้หยังเพิ่นในคลิปนี่นะครับ แต่ว่าก็ยังขอบคุณนะครับเด้อพี่น้อง ที่ยังคอยให้กำลังใจอยู่ครับขอบคุณหลายๆ ทั้งผู้ใกล้ผู้ไกลผู้เก่าผู้ใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่ยังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันอยู่ ซอยๆนะครับบอกต่อด้วยครับเด้อพี่น้องเอ๋ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำให้เพิ่นนำแน่ว่าซั่น เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเด้อ เอาเป็นว่าสิได้ขอตัวพี่น้องฮ้อนครับ เข้าบ้านแล้ววันนี้เสร็จภารกิจแล้ว เดี๋ยวจังพ้อกันครับ อี พี หน้า ขอบคุณด้วยครับพี่น้องไปแล้วครับผม สวัสดีครับ